ให้ไปเลี้ยงควายเด้ออกนอกเส้นน่ะ
ไม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10อีกแล้ว10เหมือนตัวเนี้ย
เขียนสวยๆ อ่ะอันนี้ล่ะมันยังไม่สวยเลยลูกเอาใหม่
นี่ยังไม่สวย
ไม่งั้นจะได้เป็นควายตู้
อันนี้
ก็สิเฮ็ดแล้วน้ำตาใหญ่ปกปก คุณอาซื้อยางลบให้อยู่ที่ไหน ทำไมพี่ไม่เอามาใช้ ไหนคะแนนเต็ม10คุณครูให้1
1
ให้1ไหม
1เหรอ?